นี่เราช่วยกันเลี้ยงลูกช้างหรือลูกลิงกันแน่ ซนแบบแพ็คคู่เลยจริงๆ ลำปางตัวหนึ่ง มาเมืองเพชรบุรีก็อีกตัวหนึ่ง โอ้ย
อย่าเตะ เตะได้ไงไอ้หนู มันบาปเตะลุงไงนะ นะเตะ
เริ่มจะกลายเป็นความผูกพันทางพฤติกรรมกันแล้วนะครับ พอได้สัมผัสพฤติกรรมของคุณชายพลายน้อย พี่ชายของน้องมีนา พูดได้เต็มปากเต็มคำเลยจริงๆครับว่าเขาเนี่ยไม่ธรรมดาเลยจริงๆ เราทุกคนเนี่ยเคยชินกับยายส้มจุกมีนาในทุกๆวัน แค่เธอขยับวันนั้นเนี่ยโลกทั้งใบก็กลายเป็นของส้มจุกทันที
ถอยไป นะนั่นนั่น
เพราะความซนของเธอเนี่ยไม่เคยมีลิมิต ชีวิตของเธอเกินร้อยตลอดเวลา เคยชินครับกับส้มจุกมีนา
อย่า ถอยทุกสีไปเลย ถอยมัน เออ เล่นดีๆ เตะอีกอะ มันบาป
มาดูพี่ชายของเขาบ้างครับ ถึงขนาดพ่อโบ้ต้องบอกว่าอย่าเตะลุง มันบาปครับ พลายคำน้อย ห้ามสำเร็จไหม ใช้คำว่าอย่าเนี่ยเปลืองมากๆครับ ไม่ต่างกันเลยใช่ไหมครับทุกคน ผมก็เลยบอกตั้งแต่ต้นว่านี่เราเลี้ยงลูกลิงหรือลูกช้างกันแน่ แต่ละตัวขยันสร้างความแสบกันเหลือเกิน
วางลง
จริงๆพลายคำน้อยเขาไม่ได้ก้าวร้าวนะครับ แต่เขาพยายามเล่นกับพี่โบครับ เป็นการแสดงออกทางพฤติกรรมให้เราได้เห็นครับ นี่ก็เป็นเหตุผลง่ายๆที่อยากจะบอกให้ทุกคนเข้าใจว่าทำไมเราต้องล่ามโซ่เขา
วาง
คือถ้าเขาอยากจะเล่นเขาก็จะเล่นแบบนี้แหละครับ
วาง วาง
ซึ่งอันตรายมากๆ
เตะเตะเตะ ยัง ลุงบอกว่ามันบาปเตะได้ไง
นี่ขนาดว่ากับควานพี่โบนะ คอยห้ามเขาแล้วนะ ตรงกันข้ามนะครับ ถ้าเป็นเด็กๆวิ่งเล่นอยู่ แล้วพลายคำน้อยเขาอยากเล่นด้วย มันอันตรายมากๆครับ ช้างเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจ แต่ช้างตัวใหญ่แรงเขาเยอะมาก ดังนั้นการป้องกันไว้ก่อน ถูกต้องแล้วครับ เชิญชวนทุกท่านนะครับ เที่ยวเมืองเพชรบุรี แวะไปหาพลายคำน้อยไปให้กำลังใจพี่โบได้นะครับที่สถานีพ่อเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยทรายจังหวัดเพชรบุรีครับ คำน้อยและเพื่อนสัตว์ป่าพร้อมยืนรอต้อนรับทุกท่านอยู่นะครับ